อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า วันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆมา ย้ายนะคะมาปลูกจิงจูฉ่ายนะคะลงในกระถางนะคะขยายไว้ใส่กระถางใบใหญ่ๆเอาไว้นะคะเราจะได้มีกินเนาะจะได้มีเก็บไปทำกับข้าวได้เยอะๆนะคะเพราะว่าจิงจูฉ่ายมีสรรพคุณทางยามากมายเลยนะคะเหมาะสำหรับ คนที่ สุขภาพนะคะสตรีที่มี ปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในด้านของประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงเลือดเป็นอย่างดีนะคะสำหรับจิงจูฉ่ายนะคะเป็น เหมือนคล้ายๆ ผัก ขึ้นช่ายนะคะกลิ่นจะคล้ายๆขึ้นช่ายแต่จะอ่อนกว่าขึ้นช่ายนะคะใส่ต้มเลือดหมูใส่แกงจืดต้มจืดนะคะต้มจืดวุ้นเส้นนะคะได้หมดเลยค่ะตัวนี้นะคะนำมาจัดจานให้สวยๆมาโรยหน้าได้หมดเลยค่ะนะคะ ทานได้ทั้งสดแล้วก็ทั้งดิบนะคะทั้งสดแล้วก็ทั้งปรุงให้สุกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ พอเขาแตกออกมาเป็น นี่นะคะพอเราปลูกไว้นานๆนะคะ แล้วเราก็ ตัด ใบตัด ก้านเขาออกเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเพื่อให้เขาแตกออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เนาะเห็นไหมคะเหมือนขึ้นช่ายเลยค่ะ นี่นะคะเขาก็จะ รากเขาแล้วก็ ตัว ต้นนะคะต้นก็จะสามารถแตกออกได้เรื่อยนะคะถ้าเราโน้มต้นนะคะลงมาแล้วก็ เอาดินนะคะกลบดินแล้วก็เอาดินกดๆนะคะเขาก็จะแตกออกมาเป็นอีกต้นได้ง่ายๆนะคะทีนี้วันนี้น้อยก็ขุดออกไปใส่กระถางแล้วนะคะเพื่อนๆขุดออกไปใส่กระถางใบเล็กๆนะคะเพื่อที่จะให้เขาโตแล้วก็จะนำไปใส่กระถางไซส์ใหญ่นะคะแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปย้ายใส่กระถางกันเนาะไปเลยจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นดินนะคะแล้วก็ใบไม้ใบหญ้านะคะ ใบอ้อยเนาะ น้อยสับๆนะคะมีใบตูนโชนหรือบอนหวานด้วยนะคะก็มาหมักๆไว้ในวงบ่อซีเมนต์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีมูลสัตว์อะไรที่เราหาได้ แล้วก็มีขี้วัวนะคะ นี่ก็ใส่ลงไปค่ะ นะคะหมักเอาไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยว อย่าลืมว่ามีจุลินทรีย์นะคะตัวไหนก็รดราดได้นะคะสังเคราะห์แสงเจ้าปลวก จุลินทรีย์ EM นะคะหรือว่าน้ำหมักเศษอาหารในครัวเรือนก็นำมารดราดไว้นะคะจะได้ย่อยเร็วๆนะคะเพื่อนๆเนาะ พอเสร็จแล้วนี่ค่ะ พอเขาย่อยดีแล้วน้อยก็นำมาใส่ถุงใส่กระสอบเอาไว้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการนำมาปลูกพืชผักนะคะที่เราจะปลูกนะคะดินก็จะดำนุ่มดีค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดินก็จะนุ่มดีค่ะ นะคะแบบนี้เราก็สามารถนำไปปลูก พืชผักได้นะคะงามๆเลยนะคะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็น จิงจูฉ่ายนะคะ ที่น้อยจะพาปลูกในวันนี้ นะคะ นี่ค่ะ อยู่ในกระถางนะคะ สวยไหมคะนี่เนาะ นี่ค่ะ เขารากออกมาด้านล่างเยอะแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราต้องย้ายบ้านให้เขาแล้วค่ะ นะคะ ก่อนอื่นเลยน้อยก็นำ พวก หญ้าแห้งต่างๆใบมงใบไม้นะคะนี่นะคะใส่ลงไปด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ดินนะคะ ใส่ดินที่เราหมักแล้วนะคะลงไปเนาะ นี่นะคะแค่นี้เองค่ะ ก็ นี่นะคะ นำจิงจูฉ่ายของเรานะคะ มาปลูกเลยค่ะ นี่รากออกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ จิงจูฉ่ายจะไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่นะคะเขาชอบร่มรำไรนะคะถ้าแดดจัดเนี่ยเขาจะใบเขาจะออกเหลืองๆนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นสามารถที่จะปลูกใต้ต้นของต้นไม้นะคะให้ต้นไม้เป็นพืชพี่เลี้ยงได้นะคะ เราปลูก ใกล้ๆกับ กระพงกระเพราได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากเขาปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะเขาจะเป็นพืชคล้ายๆกับ ผักกูดนะคะเป็นพืชต้องการพืชพี่เลี้ยงนิดนึงนะคะ ถ้าปลูกเด็ดโดดเดี่ยวเลยเนี่ยจะไม่ค่อยสวยนะคะโดนแดดจัดๆเลยก็จะไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะกระถางเราก็จะไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อให้เขาขยายกอออกมาได้เยอะๆนะคะเราจะได้เก็บได้เยอะๆเนาะ หรือเพื่อนๆต้องการที่จะปลูกที่พื้นเลยก็ได้ปลูกที่ดินเลยก็ได้นะคะใครที่มีสวนเนาะปลูกไว้ใต้ต้นใกล้ๆกับ ต้นกล้วยก็ได้นะเพื่อนๆเนาะ เป็นหลุม ปลูกกล้วยไปสักต้นหนึ่งแล้วก็ ปลูกจิงจูฉ่ายปลูกตะไคร้นะคะ ปลูกหลุมเดียวพอเลยค่ะ นะ แล้วกล้วยเนี่ยปลูกอะไรไว้ใกล้ๆก็งามหมดเลยนะคะแปลกนะคะกล้วยเนี่ยพริกก็นะคะพริกก็น่าปลูกไว้นะคะเป็นหลุมพอเพียงนะคะหลุมเดียวบางคนเขาปลูกขิงข่าตะไคร้นะคะใบมะกรูด ไว้กับกล้วยทีเดียวจบเลยนะคะอยากจะกินอยากจะทำต้มยำเนี่ยก็คือ ไปหลุมเดียวพอเลยค่ะ รดน้ำทีเดียวก็ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ จิงจูฉ่ายในกระถางสวยๆนะคะ ก็ตั้งไว้ใกล้ๆครัวเรานี่แหละเนาะ เวลาที่เราทำกับข้าวเนาะ ต้มแกง แกงจืดเต้าหู้ แกงจืดวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มาเก็บไปล้างนิดๆนะคะ ให้ดินออกเนาะ แล้วก็นำไปใส่หม้อนะคะ ตอนสุกแล้วนะคะ แล้วก็ยกลงทานได้เลยนะคะ หอมด้วยอร่อยด้วยนะคะ มีประโยชน์มากด้วยเนาะ วันนี้น้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาช่วยน้อยปลูกจิงจูฉ่ายนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงเริ่มต้นที่การออกกำลังกาย แล้วก็ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ไว้สัก 4-5 อย่างนะคะ ไว้ทานเองไว้กินเองในครัวเรือนนะคะ เพื่อเป็นภูมิต้านทานให้กับเรานะคะ โดยเฉพาะ ท่านที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ ถ้าลูกหลานปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ไว้ให้ดูไว้ให้ชมนะคะ ที่ ข้างบ้านข้างเรือนท่านก็จะมีความสุขที่ได้เห็นพืชผักเขียวๆนะคะ ที่ท่านกินหรือ ชอบนะคะนะวันนี้เรากินอะไรนะคะท่านชอบอะไรท่านก็จะมองเห็นเขียวๆแล้วก็ท่านก็จะอยากทานนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่บางท่านอาจจะเบื่ออาหารนะคะ ก็ลองดูวิธีนี้ดูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดที่ เป็นไปในทางธรรมนะคะ เป็นไปในทางถูกทางควรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ